ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องก็จะมีวัตถุมงคล เหรียญนั่งพานแปดรอบ พระครูพิเศษสุทธิคุณ หลวงปู่นวลอัคคธัมโม วัดหนองจอกจังหวัดพิจิตรมาให้พี่ได้บูชากันนะครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าเหรียญนั่งพานแปดรอบ ชุดนี้เป็นชุดที่ ผมได้บูชา มาตั้งแต่ช่วงต้นปีหกเจ็ดนะครับผม ก็ ผมบูชามาทั้งหมดหนึ่งลังลุ้น เหรียญนั่งพานแปดรอบหลวงปู่นวลอัคคธัมโม มวลสารร้อยล้านเมืองพิจิตร ชุดที่อยู่กับผมนี้เป็นชุดที่ เหลือจาก ที่ผมยกลังมานะพี่นะ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เหรียญนั่งพานแปดรอบหลวงปู่นวล ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็น เป็นรายการแรกที่ผม เริ่ม ยกลังลุ้นมาให้พี่ได้บูชาแบบ ลุ้นกันนะผม ก็ณปัจจุบันตอนนี้ก็จะเหลืออยู่แค่สามสิบสี่ลุ้นนะพี่นะ แต่ข้างในก็ไม่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะ ก็ต้องไปลุ้นเอาครับผม ในช่วงที่ผมยกลังลุ้นมา การันตีลังลุ้น เนื้อเงินสี่นวสิบนะครับผม ก็ แต่ปัจจุบันตอนนี้ ในทั้งหมด ที่อยู่นี้ทั้งหมดสามสิบสี่ลุ้นผมก็ไม่รู้ว่า จะมี รายการไหนเหลืออยู่บ้างนะพี่นะก็ต้องไปลุ้นเอานะครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาเปิด ให้พี่ได้บูชากันในพารา โปรโมชั่นพิเศษนะพี่นะเหรียญนั่งพานแปดรอบ พระครูพิเศษสุทธิคุณ หลวงปู่นวลอัคคธัมโม มวลสารร้อยล้านเมืองพิจิตรนะผม ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ ตอนนี้เหลืออยู่กับผม สามสิบสี่ลุ้นนะผม ก็ช่วงที่ผมต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมก็ได้เปิดช่วงนั้น เป็นช่วงที่ผม ช่องผมเริ่ม จัดหาวัตถุมงคลแบบยกลังมาให้พี่ ได้ลุ้นกันเป็นครั้งแรกนะผมสำหรับเหรียญนั่งพานแปดรอบหลวงปู่นวลนะ สำหรับวันนี้ผมก็จะ เปิดให้พี่ได้บูชากันชุดที่เหลือนี่นะนะครับผม ผมก็จะเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียง ลุ้นละ สองร้อยจัดส่งฟรีนะผมจัด โปรโมชั่นให้สำหรับชุดที่เหลืออยู่สามสิบสี่ลุ้น สามสิบสี่ลุ้นสุดท้ายนะพี่นะ เหรียญนั่งพานแปดรอบหลวงปู่นวลอัคคธัมโม พระครูพิเศษสุทธิคุณมวลสารร้อยล้านเมืองพิจิตรนะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ดีวันนี้ผมก็ จะมาแกะรีวิวให้พี่ดู เพื่อประกอบการพิจารณาในการตัดสินใจที่จะบูชานะผม ชุดนี้ สามสิบสี่ลุ้นนี้ ผมก็จะเปิดให้พี่ได้ลุ้นกันเพียงลุ้นละ สองร้อยจัดส่งฟรีนะผมเปิดให้แบบราคาโปรโมชั่นพิเศษนะผม บูชาลุ้นละสองร้อยจัดส่งฟรีเท่านั้นนะครับผมชุดที่เหลืออยู่ทั้งหมดสามสิบสี่ ลุ้นสุดท้าย แต่ก็ต้องไปลุ้นเอานะพี่ว่า รายการหลักๆที่ผมแจ้งไปจะยังอยู่หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้อง ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะผมเพราะว่าเป็น ผมเปิดให้บูชาแบบเป็นลุ้นนะผมพี่ต้องเอาเอาไปลุ้นเองนะ รายการลุ้น ก็จะมีให้ลุ้นอยู่มากมายครับผม มีทั้งหมดอยู่ หนึ่งร้อยสามรายการครับผมสำหรับรายการลุ้นนะ แต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่สามสิบสี่ลุ้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมแกะให้พี่ดูสัก สามลุ้นนะพี่นะ เอาลุ้นนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมแกะให้ให้ดูสามลุ้นนะผม เดี๋ยวแกะหมายเลข สิบเอ็ด แปดสิบสาม ห้าสิบเอ็ดเดี๋ยวแกะให้ดูสามลุ้นนะพี่นะ ที่เหลืออีกผมก็จะเปิดให้พี่ได้บูชากันตามที่ผมแจ้งไปเพียงลุ้นละสองร้อยจัดส่งฟรีครับผม ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ครับผมสำหรับเหรียญนั่งพานแปดรอบ พระครูพิเศษสุทธิคุณ หลวงปู่นวล อัคคธัมโมวัดหนองจอกนะครับนะครับผม นั่งพานแปดรอบมวลสารร้อยล้านเมืองพิจิตรหลวงปู่นวลอัคคธัมโม เรามาดูกันครับผม พี่ท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม ชุดนี้ ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงลุ้นละสองร้อยจัดส่งฟรีครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่นวล ที่ น่าเก็บน่าสะสมนะครับผม นั่งพานแปดรอบมวลสารร้อยล้านเมืองพิจิตร เห็นไหมครับพี่ลักษณะกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ นั่งพานแปดรอบ หลวงปู่นวลอัคคธัมโมมวลสารร้อยล้าน นั่งพานเมืองพิจิตรลักษณะตลับกล่องครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูองค์เหรียญที่หนึ่งครับผม หนึ่งสองสามปั๊บเข้าให้อือหือสวยงามครับผม ดูเหรียญที่สองครับผมที่ผมแกะออกมาให้พี่ๆประกอบ การพิจารณาที่ตัดสินใจที่อยากจะบูชานะเพราะว่าชุดนี้ สำหรับชุดนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้พี่ได้บูชาลุ้นกันเพียงลุ้นละสองร้อยนะพี่นะจัดส่งฟรี ก็จัดโปรโมชั่นให้ครับผมก็คือชุดเหรียญนั่งพานแปดรอบ เป็นชุดที่ผมยกลังมาครั้งแรกที่ เริ่มยกลังรายการลุ้นมาให้พี่ได้จองลุ้นกันนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่สามสิบสี่ลุ้น ผมแกะสามลุ้นก็จะเหลืออยู่สามสิบเอ็ด มาดูกันเหรียญที่สองครับผม หนึ่งสองสามปั๊บเข้าให้อือหือสวยงามครับผม นั่งพานแปดรอบ พระครูพิเศษสุทธิคุณ หลวงปู่นวลอัคคธัมโม เทพเจ้าแห่งท้องทุ่ง วัดหนองจอกจังหวัดพิจิตรครับผม มาดูเหรียญที่สามครับผม จะได้อะไรครับผมเหรียญที่สามนะ หนึ่งสองสามปั๊บเข้าให้อือหือแต่เหรียญมีแต่เหรียญสวยๆครับผม มาดูที่ผมแกะออกมานะพี่นะ ที่ผมแกะออกมาทั้งสามเหรียญนะ ดูเหรียญที่หนึ่งครับผม ที่ผมแกะออกมา ได้รายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้า เนื้ออัลปาก้าลงยาแดง ทำมาจากสีน้ำเงิน คีบแดง ป้ายน้ำเงินลงยาจีวรเห็นไหมครับพี่รายการที่สิบเก้าเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงทำมาจาก น้ำ ทำมาจากน้ำเงินคีบแดงป้ายน้ำเงินลงยาจีวร สวยงามมากครับพี่ ที่ผมแกะออกมาเหรียญแรกอือหือสวยงามครับพี่เป็นเนื้ออัลปาก้าผมรายการที่สิบเก้า สวยงามมาก เหรียญนั่งพานแปดรอบหลวงปู่นวล อัคคธัมโม มวลสารร้อยล้านเมืองพิจิตรนะนะผมชุดนี้ ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงลุ้นละสองร้อยจัดส่งฟรีนะผมเป็นราคาโปรโมชั่นให้นะนะพี่ สวยงามมากครับผม เหรียญนี้เป็นรายการที่สิบเก้าแล้วพี่เป็นเนื้ออัลมาก้า อือหือสวยงามครับผม ต่อไปดูเหรียญที่สองที่แกะออกมาครับผม เหรียญที่สองเป็นรายการที่ยี่สิบแปด สักครู่นะผม รายการที่ยี่สิบแปด เนื้อ สอง เค รายการที่ยี่สิบแปดเป็นเนื้อ สอง เค แบบที่สองครับผม เนื้อ สอง เค เขาจะมีหลายแบบนะพี่นะแบบที่หนึ่งแบบที่สอง อันนี้ได้เนื้อ สอง เค แบบที่สองครับผม อือหือ สอง เค แบบที่สองก็สวยงามพี่ สวยงามมากครับผม เหรียญนั่งพานแปดรอบ หลวงปู่นวลวัดหนองจอก มวลสารร้อยล้านเมืองพิจิตรก็สวยงามครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่สวยงามครับผมน่าเก็บน่าสะสม ได้รายการที่ยี่สิบแปดครับผมเหรียญที่สองมาดูเหรียญที่สามครับผม เหรียญที่สาม เหรียญที่สามได้รายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามเป็นเนื้อมหาชนวน ลงยาฟินิก พื้นธรรมจักรลงยา จีวรครับผมเห็นไหมพี่รายการที่สามสิบสาม เนื้อมหาชนวนลงยาฟินิก พื้นธรรมจักร ลงยาจีวรอือหือสวยงามครับผมรายการที่ สามสิบสามนะเหรียญที่สามที่ผมแกะออกมา อือหือสวยงามมากครับพี่ รายการที่สามสิบสามที่แกะออกมาเหรียญที่สามเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาฟินิกครับผม สวยงามมากอือหือดูใกล้ นั่งพานแปดรอบ พระครูพิเศษสุทธิคุณหลวงปู่นวลอัคคธโม เทพเจ้าแห่งท้องทุ่ง วัดหนองจอกจังหวัดพิจิตรครับผมมวลสารร้อยล้านเมืองพิจิตร สวยงามมากครับพี่ ชุดที่ผมแกะออกมาทั้งสามเหรียญนี้ ชุดที่ผมแกะออกมาทั้งสามเหรียญนี้ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชานะ ผมก็เปิดให้บูชาใน ในพาราที่ผมจะเปิดให้ลุ้นกันวันนี้ผมก็คือ จัดโปรโมชั่นให้ผมเปิดให้พี่ๆได้บูชากันเพียงลุ้นละ สองร้อยจัดส่งฟรีครับผม ดังนั้น ทั้งสามเหรียญที่ผมแกะออกมานี้ผมก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงเหรียญละ สองร้อยจัดส่งฟรีนะพี่นะ สองร้อยจัดส่งฟรี ก็ พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชานะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ผมแกะออกมาทั้งสามเหรียญ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยพี่ ก็ที่ผมแกะออกมาทั้งสามเหรียญก็จะมีรายการที่สิบเก้ารายการที่ยี่สิบแปดและก็รายการที่ สามสิบสามนะพี่นะ รายการที่สิบเก้าองค์แรกก็จะเป็นเนื้ออัลบาก้าครับผม รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญที่สองก็จะเป็นเนื้อ สองเค รายการที่สามสิบสามที่ผมแกะออกมาเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนครับผมลงยาฟินิก ทั้งสามเหรียญนี้ ผมก็เปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่ เหรียญละสองร้อยจะส่งฟรีนะผม ลงยาสวยๆงามๆเลยครับพี่ ถ้าพี่อยากสนใจที่อยากจะบูชาลุ้นพี่ก็เลือกหมายเลขสติกเกอร์ ที่ผมแปะไว้ได้ได้เลยครับพี่ว่าพี่จะเอาหมายเลขอะไรนะ อันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นชุดที่เหลือจากที่ผม ยกลัง ลังลุ้นมาให้พี่ได้บูชากันเป็นครั้งแรกของทางช่องนะผม สำหรับเหรียญนั่งพานแปดรอบหลวงปู่นวล โอเคนะครับพี่ สำหรับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาเหรียญนั่งพานแปดรอบ พระครูพิเศษสุทธิคุณ หลวงปู่นวลอัคคธัมโม เทพเจ้าแห่งท้องทุ่งวัดหนองจอก จังหวัดพิจิตร ยังไงผมก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ